สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สอท.ปตท. OR ลงนาม MOU หนุน SMEs เสริมศักยภาพพลังงาน สู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ กรุงเทพมหานคร นายอภิชิต ประสพรัตน์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท.พร้อมด้วย นายพงษ์พันธ์ อมรวิวัฒน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ปตท.และนายสุชาติ ระมาศ ผู้อำนวยการใหญ่ ผู้แทนบริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน OR ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการความร่วมมือเพื่อเสริมศักยภาพ SMEs ด้านพลังงานและความยั่งยืนของเศรษฐกิจไทย ณ ห้องพลังไทย 1 ปตท.สำนักงานใหญ่ พิธีลงนามนั้นได้รับเกียรติจาก นายเกรียงไกร เธียรนุกุล ประธานสอท.นายทวี ปิยะพัฒนา รองประธานอาวุโส สอท.นายกริส อิ่มแสง เลขาธิการ สอท.และนายประสงค์ อินทรหนองไผ่ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มปิโตรเลียมขั้นปลาย รักษาการประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มปิโตรเลียมขั้นต้น ธรรมชาติ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ความร่วมมือครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการศักยภาพทั้ง 3 องค์กร โดย สอท.
เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงเครือข่าย SMEs ขณะที่ปตท. เป็น digital solution และสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และ OR ลงทุนในเครื่องจักรและเทคโนโลยีเกี่ยวข้อง ตลอดจนให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาโมเดลธุรกิจ ตั้งเป้ายกระดับผู้ประกอบการ SMEs ไม่น้อยกว่า 300 ถึง 500 ราย สามารถบริหารจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามทิศทางเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ และมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้งบประมาณรวม 400 ล้านบาท ในระยะเวลา 2 ปี นายอภิชิต ประสพรัตน์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กล่าวว่า สอท.โดยสถาบันวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอุตสาหกรรมการผลิต SMI จะเชื่อมโยงสมาชิกเครือข่ายอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการ SMEs ทั่วประเทศ ให้เข้าถึงโซลูชันด้านพลังงาน และการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยโครงการมีจุดเด่นคือ SMEs ไม่จำเป็นต้องลงทุนเองในระยะเริ่มต้น เนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มปตท. ทั้งด้านการลงทุน และองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ นายพงษ์พันธ์ อมรวิวัฒน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัท ปตท.จำกัดมหาชน ปตท. กล่าวว่า ปตท.ให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการ SMEs ในฐานะฟันเฟืองหลักของระบบเศรษฐกิจไทย ซึ่งมีสัดส่วนการสร้างมูลค่าให้กับประเทศกว่า 35% ของ GDP โดยปตท.จะทำหน้าที่เป็น Total Integration Platform ที่เชื่อมโยง SMEs เข้ากับโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน Digital Solution ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ เพื่อช่วยให้ SMEs สามารถบริหารจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการดำเนินธุรกิจ และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว ตลอดจนมีองค์ความรู้ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรม สร้างรากฐานอีโคซิสเต็มทางพลังงานที่เข้มแข็ง ยกระดับความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทย และเสริมสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของประเทศ หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน เปิดเผยว่า OR พร้อมสนับสนุนทั้งด้านเทคโนโลยี ผู้เชี่ยวชาญ และบริการพลังงานแบบครบวงจร ได้แก่ ระบบโซลาร์เซลล์ ระบบให้บริการพลังงานความร้อนและความเย็น Heat as a Service และ Cooling as a Service รวมถึงการจัดการน้ำเพื่ออุตสาหกรรมอย่างครบวงจร ตลอดจนการลงทุนในเครื่องจักร อุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดต้นทุนพลังงานให้กับผู้ประกอบการ ควบคู่กับให้คำปรึกษาการพัฒนาโมเดลธุรกิจที่ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนการเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาว ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดต่อแสดงความจำนงได้ที่สถาบัน SMI โทร 1453 ต่อ 1188 และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัด มหาชน OR industrial@pttor.co
เรียนเชิญท่านผู้บริหารลงนาม และช็อตต่อไปนะครับ เนื่องจากโครงการของเราเป็นโครงการที่ใหญ่และก็จะเป็น
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ